ค่ะเพื่อนๆชาว ยูทูบ วันนี้เราจะ สอนทำกล้วยยืดกันเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ห่วงและ สลามที่แข็งแข็งพอได้ แล้วก็ ลูกโป่งสีอะไรก็ได้ตัดปลายมันออกอย่างนี้ตัดออก เหลือแบบนี้เหลือตรงก้นมัน ค่ะจากนั้นก็จะมีหนังยางค่ะกรรไกรคือเอาไว้ตัดอันนี้อย่างเดียวก็เสร็จสิ้น ค่ะเรามาเริ่มกันเลยเนาะ นี่นะคะ ใส่สลามเข้าไป
อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อเธอไม่รักแล้ว
เดี๋ยวจับ ค่ะแล้วก็เอายางมัดเลยพอใส่ให้ดีแล้ว ค่ะนี่นะคะก็ได้แล้วสโลไหม สโลมาก
ก็ในเมื่อโดนจะทิ้งแล้ว
สโลมากเลย
โลกยังเหมือนเดิม กว้างยาวเท่าเดิม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย